กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Sketcho กับผมกราฟกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในรายการ Top ไฟว์ Friday โดย ห้า อันดับของเราในสัปดาห์นี้นั้น จะเป็นเรื่องราวของ ห้า อันดับตัวละครในเนื้อเรื่อง Genshin Impact ที่เหล่าผู้เล่นนั้นอยากให้มาเป็นตัวละครที่เล่นได้จริงๆครับ และเช่นเดิมนะ คลิปวิดีโอในวันนี้ได้รับการสนับสนุนโดยร้านเติมเกมราคาถูก Junebiko Shop เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact ถังซานนิโนคุนิและเกมอื่นๆอีกมากมายปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ เนื่องจากทางร้านนั้นได้มีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนั่นเองครับ อันดับที่ห้า ลาซินยอร่าผมเชื่อมากๆเลยนะครับว่าเพื่อนๆหลายๆคนจะต้องเป็นเหมือนผมที่ในตอนแรกเมื่อเราได้เห็นตัวของลาซินยอร่าในตอนที่เธอปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกนะครับเราก็ปักธงในใจเลยนะครับว่าตัวละครตัวนี้ถ้าเกิดลงตู้กาชาแล้วเราก็เราจะต้องเอามาครอบครองใน ไอ ดี ให้ได้แน่ๆแต่เมื่อเวลาเริ่มผ่านไปครับเนื้อเรื่องที่ทางตัวเกมก็เปิดเผยออกมามากขึ้นเรื่อยๆซึ่งนั่นมันก็มากขึ้นจนทำให้เราเนี่ยรู้ความเป็นมาของเธอมากขึ้นครับและในท้ายที่สุดเลยทาง HoYoverse หรือหอยก็ได้ทำในสิ่งที่เราไม่คาดคิดครับซึ่งนั่นก็คือการตัดจบเนื้อเรื่องของตัวละครอย่างลาซินยอร่าโดยฝีมือของโชกุนไรเดนโดยในตอนที่เกิดเหตุการณ์นั้นผมต้องบอกเลยนะครับว่ามันค่อนข้างที่น่าเสียดายเป็นอย่างมากเลยนะและยิ่งเราตามสืบเนื้อเรื่องและรู้เนื้อเรื่องของซินยอร่ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับว่าทำไมตัวของเธอถึงมาเข้าร่วมกับฟาทุยและเหตุผลเหล่านั้นเนี่ยมันก็ทำให้ผมรู้สึกหลงรักตัวละครตัวนี้มากกว่าเดิมและอยากให้เธอกลายมาเป็นตัวละครที่เราสามารถเล่นได้จริงๆครับแต่หากเรามองอีกมุมนึงในมุมมองของเนื้อเรื่องนะครับการที่เธอจากไปแบบนี้มันก็ถือว่าเป็นการหมดเวรหมดกรรมและไม่ต้องทนทุกข์ทรมานบนโลกใบนี้ต่อไปแล้วนั่นเองครับโดยพอคิดแบบนี้แล้วมันก็ค่อนข้างโอเคขึ้นมานะแต่อย่างไรก็ตามครับผมเชื่อว่าเหล่าผู้เล่นก็อยากที่จะเห็นตัวของซินยอร่าในรูปแบบของตัวละครที่เล่นได้อยู่ดีอันดับที่สี่เพื่อนของคาซึฮะสำหรับอันดับที่สี่เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเสียดายเอามากๆอีกเช่นกันครับเนื่องจากหากเพื่อนของคาซึฮะนั้นเป็นตัวละครที่เราสามารถเล่นได้จริงๆแล้วแล้วก็เขานั้นจะเป็นตัวละครชายธาตุสายฟ้าตัวที่สองถัดมาจากเลเซอร์เลยนะครับเนื่องจากตอนนี้นะวันนี้ก็คือเป็นวันที่ยี่สิบสี่เดือนหกปีสองพันยี่สิบสองใช่ไหมตอนนี้ไปเปิดดูนะครับเพื่อนๆตัวละครเนี่ยจะมีธาตุสายฟ้าเป็นผู้หญิงหมดเลยมีผู้ชายแค่เลเซอร์ตัวเดียวเท่านั้นซึ่งถ้าหากเพื่อนคาซึฮะเข้ามาเนี่ยเขาก็จะเป็นตัวธาตุสายฟ้าที่เป็นตัวผู้ชายตัวที่สองนั่นเองครับโดยความรู้สึกแรกที่ผมได้เห็นตัวละครเพื่อนคาซึฮะใน cutscene นะครับในหัวผมแวบเข้ามาเลยนะครับว่านี่แหละสิ่งที่เรียกว่าซามูไรทั้งการแต่งตัวทรงผมอีกทั้งขนาดตัวที่ดูเป็นผู้ใหญ่มันช่างเหมาะสมกับการเป็นซามูไรจริงๆเลยนะทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมไม่ได้คิดว่าตัวของคาซึฮะนั้นไม่เหมาะที่จะเป็นซามูไรนะครับแต่โดยส่วนตัวแล้วนะผมคิดว่าตัวของคาซึฮะนั้นตัวเล็กไปสักนิดนึงซึ่งถ้าหากตัวของคาซึฮะเนี่ยสูงเท่าเพื่อนของเขาแล้วแล้วก็มันจะ perfect ทีเดียวเลยครับแล้วก็ดูเหมาะสมกับความเป็นซามูไรอย่างมากนะอีกทั้งไม่ใช่แค่เรื่องรูปร่างเท่านั้นนะครับเจตจำนงของเขาก็ช่างเหมาะสมกับคำว่าซามูไร เนื่องจากคำสั่งล่าวิชั่นนั้นหากใครฝ่าฝืนและเอาชนะการต่อสู้ต่อหน้าโชกุนได้คนผู้นั้นก็น่าจะสามารถถูกละเว้นจากกฎซังโกคุได้นั่นเองครับแต่อย่างไรก็ตามนะถึงแม้ว่าตัวของเพื่อนคาซึฮะนั้นจะรู้ดีอยู่แล้วว่าเขาไม่มีทางชนะในการต่อสู้ได้แต่ตัวของเขาก็ยังคงที่จะเดินหน้าต่อสู้ครับซึ่งนี่มันก็เปรียบกับเสมือนศักดิ์ศรีของลูกผู้ชายยอมเผชิญหน้าดีกว่าที่จะใช้ชีวิตจมปลักอยู่กับการหลบหนีนี่ยังไม่รวมกับเจตนารมณ์ในการต่อสู้ที่ตัวของเขาเนี่ยอยากจะต่อสู้กับเพลงดาบอันดับหนึ่งของประเทศของโชกุนนะครับซึ่งด้วยความหล่อเท่เหล่านี้นั่นเองนะผมจึงอยากให้ตัวของเขานั้นเนี่ยกลายมาเป็นตัวละครที่เราเล่นได้จริงๆในอนาคตครับถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะความหวังลิบหลี่ก็ตามนะแต่ก็ยังหวังอยู่นะเอออันดับที่สามเวเนซ่าแห่งมอนสเตดสำหรับเวเนซ่านั้นเนี่ยผมเนี่ยคิดว่าเธอเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมค่อนข้างอยากจะเล่นอย่างมากนะครับเนื่องจากตัวเธอนั้นเป็นตัวละครสำคัญที่ถูกยกย่องว่าเก่งกาจอย่างมากเลยนะเมื่อในอดีตอีกทั้งเธอยังเป็นถึงผู้ก่อตั้งกองอัศวินฟาวนิอัสอีกทั้งฉายาสิงโตแห่งทิศใต้เธอก็เป็นรุ่นแรกที่รับฉายานี้ไปครับดังนั้นแล้วผมจึงคิดว่าหากตัวของเธอสามารถเล่นได้จริงๆแล้วแล้วก็เธอก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เก่งกาจมากเลยทีเดียวครับคือพอพูดมาถึงอันดับที่สามแล้วเนี่ยครับผมอยากให้ Genshin Impact เนี่ยมีระบบพงศาวดารเหมือนในฮงไกทีเดียวนะแบบแบบย้อนอดีตไปเล่นเรื่องราวเนื้อเรื่องในอดีตนะครับเราจะได้รู้เนื้อหาที่แท้จริงแล้วก็ข้อเท็จจริงที่ทางตัวเกมนั้นเฉลยออกมานะอีกทั้งเราก็ยังมีโอกาสได้เล่นตัวละครสำคัญสำคัญในอดีตด้วยนั่นเองนะครับอันดับที่สองสการามุชสำหรับตัวละครอย่างสการามุชนั้นผมต้องบอกเลยนะครับว่าแม่ยกของเขานั้นเยอะเอามากๆเลยนะไม่ว่าตัวของสการามุชจะทำเลวแค่ไหนก็ตามจะฆ่าใครไปก็ตามนะครับเหล่าแฟนๆก็พร้อมที่จะเปย์ตู้ของเขาอย่างแน่นอนนะนะหากตัวละครตัวนี้สามารถเล่นได้จริงๆนะครับแต่มันก็ยังมีเรื่องที่น่าหวั่นใจอยู่ไม่น้อยครับเนื่องจากตัวของสการามุชนั้นก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีประวัติค่อนข้างน่าเศร้าในอดีตนะครับแถมเขายังเป็นหนึ่งในผู้บริหารของฟาทุยโดย setting เรื่องราวประมาณนี้มันก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกับลาซินยอร่าอยู่พอสมควรครับดังนั้นเนี่ยผมจึงคิดว่ามันค่อนข้างมีความเป็นไปได้เลยทีเดียวที่โฮโยเวิร์สหรือหอยของเราเนี่ยอาจทำให้เหตุการณ์เชือดตัวละครนั้นเกิดขึ้นซ้ำรอยกับลาซินยอร่าก็เป็นได้ครับทั้งนี้ทั้งนั้นตรงนี้ก็เป็นเพียงแค่การวิเคราะห์นะตัวของสการามุชในอนาคตจะเล่นได้หรือไม่ได้ก็คงต้องรอต่อไปนะแต่โดยส่วนตัวเลยนะผมขอเถอะให้มันเล่นได้เถอะนะเพราะมันก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ดูน่าสนใจและก็น่าจะเป็นผู้ชายที่เป็นท่าสายฟ้านั่นเองครับผมหวังเหลือเกินครับที่มันจะมีตัวผู้ที่เป็นท่าสายฟ้านอกจากไอเลเซอร์ของเรานะสุดท้ายครับอันดับที่หนึ่งอันโนก็อตสำหรับอันดับที่หนึ่งนั้นเนี่ยโดยส่วนตัวผมค่อนข้างที่อยากจะให้ตัวละครนี้เข้าตู้อย่างมากเลยครับทุกสิ่งทุกอย่างนั้นค่อนข้างสมบูรณ์แบบเลยครับสำหรับอันโนก็อตไม่ว่าจะเป็นความ โอ พี ของพลังที่ตัวของเธอนั้นใช้ออกมาในตอนต้นเกมงาน art ที่ค่อนข้างจะตรงจริตกับความชอบของผมอีกทั้งความคล้ายคลึงของตัวเธอกับ เอช โอ วี หรือ Herrscher of Void แห่งฮงไก องค์ประกอบเหล่านี้ทั้งหมดนั่นเองครับที่ทำให้ผมเนี่ยอยากที่จะให้อโนกลอสกลายมาเป็นตัวละครที่เล่นได้จริงๆบางทีหากเธอเล่นได้จริงๆนะ gameplay ของเธออาจจะแหกทุกกฎเกณฑ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้เลยก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเนื่องจากพลังของเธอนั้นดูๆไปแล้วมันก็ โอ พี กว่าชาวบ้านชาวช่องมากๆซึ่งหากเธอเข้าตู้มาจริงๆแล้วแล้วก็ผมคิดว่า gameplay ของเธอก็น่าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจพอสมควรเลยนะโอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับห้าอันดับตัวละครในเนื้อเรื่องที่เราอยากให้มาเป็นตัวละครที่เล่นได้จริงๆห้าอันดับในดวงใจของเพื่อนๆล่ะครับมีใครบ้างที่เพื่อนๆอยากที่จะเล่นถ้าหากเพื่อนๆมีแล้วแล้วก็สามารถคอมเมนต์เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ใครที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ผมก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ยังไงผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ